สวัสดีครับ ผมอนุพัฒน์พามาดูมื้อนี้เนาะ การทาสีโบสถ์หรือวิหารนี่ เว้าง่ายๆ ว่าใช้เป็นวิชาศิลปะอีกแขนงหนึ่งครับ เพราะว่าเฮาต้อง ลางเทื่อหม่องใดมันหักพัง เฮาก็ต้องใช้ความเป็นศิลปะในงานนี้ ต้องรู้จักการใช้สีในงานทาสีงานศิลปะนี้ครับ ติดตามผมอนุพัฒน์พามาดู พามาเบิ่ง
ทำความสะอาดทาสีใหม่สีตะลึมครับ เบิ่งด้านบน จักอิหยังเป็นคราบอิหยัง ดูไม่ได้เลย แต่งสีใหม่ครับ สีก็บ่เป็นตาเบิ่ง ทาสีใหม่ ตกแต่งใหม่ จักคราบหยังเป็นคราบหยังดำ ศาลปู่คำหมาก อยู่วัดดงคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ ตกแต่งสีใหม่
เบิ่งการทาสี หอเจ้าปู่คำหมากครับ ลงสีพื้นแล้วแล้ว บาดเฮาก็มาทาสี ลงสีพื้นกับสีน้ำ ใส่ปูน ใส่สีรองพื้น รองพื้นปูนเก่า สีน้ำ ก่อนสิลงสีทอง เฮาก็ลงสีน้ำรองพื้นอีกเทื่อหนึ่ง รอบสองครับ ทาสีรองพื้น รอบแรกก็สีน้ำคือกัน รอบที่สอง ก่อนเฮามันก็บ่เปลืองสี รองพื้นสีน้ำคือกัน ก่อนสิลงสีทองครับ ลงสีนี้ก่อน
ลงสีทองครับบัดนี้ ลงสีพื้น สีพื้น สีเหลืองแล้วครับ มาลงสีทอง ถืกแดด ถืกแดดมันคือเหลี่ยมเงียบๆ ว่ามีกากเพชรนำ ใส่สีรุ่นอย่างดีเลยครับ ราคากระป๋องหูหิ้วสาม 2,700 ครับ ลงสีทอง ครับ แดดมันสิเหลี่ยมยิบๆๆๆ ข้างบนนี้แต่งสีเรียบร้อยแล้ว เหลือจากนี้ลงมา ทาสีเบิ่งบ่ได้แล้วครับนี่ ล้างทำความสะอาดก่อน ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้านบน ด้านล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาสีใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ คลิปนี้มันก็จะมีส่ำนี้ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ ในคลิป